สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม RID HiFi นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำส้มตำกันวันนี้ อันดับแรกนะครับ ไปหามะละกอก่อนแล้วกัน ไป ขึ้นมา
ง่อยไปต้องพูดกะ
มา <laughs> ขึ้นมาเลย มาคัดเหรอ
บอกคัด
ฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มมันเต็มนะ <laughs> เดี๋ยวฟิล์มมันเต็มนะ
แฟดโทรมา
เอ้า มาตอนนี้เรา เจอแล้ว เจอต้นมะละกอแล้ว โอ้โห โคตรสูงเลยอะ
เขาว่าเอาแกนที่7จะลำไหมลองนับดู
ไอ้ก็
แกนที่7
เจ็ดไหน หนึ่งสองอันนี้เหรอ อุ้ยปอกยากปอกยากเหรอฮะ
ใหญ่ล่ำ ใหญ่ล่ำ
ใหญ่ไปเหรอ อันไหนนี่วะ พอดีแล้วมั้งเนี่ย
ว้าวใหญ่ล่ำนี่เอาแกนนี้ก็ได้
นี่เหรอ
อันนี้ดีกว่านี่เนี่ย
นี่
เออนั่นแหละ
สรุปใครกิน <laughs> อันนี้ แล้วนับเจ็ดลูกเพื่อ แล้วนับเจ็ดลูกเพื่อ อะไร เพื่ออะไร เพื่ออะไร <laughs> ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วมีคนมาขโมยมะละกอเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
บ้านเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย ตัวดี
หลังจากที่เราได้มะละกอมาแล้วนะครับเราก็จะมาปอกกันนะครับผม อันนี้นะฮะปอกตรงนี้ครับ
นี่กัน
ปอกครับ นั่งครับ นั่งครับ มีด <laughs> มาปอกครับมา ทำไมโลกมันเอียงเงี้ย <laughs> ทำไมโลกมันเอียงงี้ ปอกจะได้เนี่ย
เอามีดหู้หู้อันกัน
โอ้โหโคตรง่ายเลย อุ้ย ทำมันง่ายกว่าที่คิดเนี่ย คิดว่ามันจะแบบว่าฝืดๆอะนะเวลาปอกอะ เออ ก็ปอกมันยากนี่หว่า
ไห่เนี่ยโบมอย่างไอ้
เฮ้ยเขา <laughs> ตอกอันนี้ มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเราน่าจะถ่ายตอนเที่ยง เขาข้างล่างเขาทำไอ้สะพานนะ
แต่งขัว
เออสะพาน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ความไวเป็นของปีศาจ กระดาษเป็นของคนพิมพ์ <laughs> แรกๆก็ง่ายแล้วหลังๆมันทำไมมันมืดวะ มันมืดนะทำไมมันมืดนะ โอ้ย
หมื่นยางมันก็เตด
จะรอดไหมครับเนี่ยงานเนี่ย โอ้ย <laughs> มันลื่นจัง อันนี้ถ้าเราปอกหมดเป็นอย่างก่อน
คัน
โอเคกินคนเดียวบ่เกี่ยว คันคนเดียว <laughs> โอเค มา ขั้นตอนต่อไปครับร่างครับ ขั้นตอนต่อไปครับล้างครับล้าง อุ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นลูก ล้างเอายางออกครับ สกอตไบรท์คัดเลยเหรอ
อืม
<laughs> เออ
เปิดหาโป้อย่างไง
<laughs> เอาไม่เป็นไรครับพ่อผมจ่ายค่าน้ำฮะ
แม่มึงกับใจ แล้วแดดมาแล้วกูฮ้อนกูจะดับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาไปโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไป มา ขั้นตอนต่อไปครับการขูดครับผม ต้องล้างอีกรอบไหมเนี่ย เอามาล้างไม่เป็นไร ขูดก็ง่ายๆครับ <laughs> มันดึงยากจังวะ ขูดง่ายแต่มันดึงยากจัง เอาเส้นยาวหรือเส้นสั้นเนี่ย
แล้วแต่
<laughs> ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันน่ะคือมันสั้นหรือมันยาว
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เลยเหรอ
เออไม่ได้หุ่นเน่าแล้วออกนอกก็ได้
พลัง
เรียบร้อย
<laughs> เอาดีๆดีกว่า รู้สึกว่า <laughs> ถ้าติดเล่นเนี่ยเดี๋ยวมาได้กิน อันนี้ก็ประมาณเอาลูกหนึ่งเลยเนาะ ตำประมาณลูกหนึ่งเลยครับผม เดี๋ยวไปดูตอนขูดเสร็จแล้วกันเดี๋ยวผมจะตำให้ดู ขูดไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ <laughs>
คิงจะเขย่าเนี่ย
แกนมันหล่นใส่ <laughs> แกนมันหล่นใส่ ควาน จะออกทำก่อนจะออกก่อน พอละ ไปขูดต่อ กว่าจะได้ตำ <laughs> นี่ มีครบเลยเดี๋ยวไปเก็บกระถินก่อนไปเก็บกระถิน มาดิ กินเยอะกินเยอะปากเหม็นมาเนี่ยกระถินเนี่ย
อืม
มะเขือมีมะเขือห้อง เฮ้ยมะเขือว่ะ
เมื่อกี้ลักมันก็เตะนี่ลักกระถินกันมาเคลียร์แล้ว
เฮ้ยมะเขือนี่กินได้กันนี่ นี่ฮะมะเขืออย่างนี้ เก็บมะเขือวันนี้แถมมดฟรี10 ตัว เอาอย่างแหม พอแล้วกันเนาะ ไป พอ ไปตำเลย เดี๋ยวเพิ่งถ่ายดิ <laughs> มันจะเลียวอะไรขนาดนั้น <laughs> ล้างก่อน
อยู่ไก่ซอง
จะเลียวอย่างขนาดนั้น
ช่างภาพกลัวดำ
จะเลียวอย่างขนาดนั้น <laughs> อ้าวเวียแล้วแตกโหบีบแตกคามือเลยอ่ะ ไอ้ลูกดิฟนี่กินไม่ได้
อืม
ไปต่อไปครับขั้นตอนต่อไปครับตำฮะ มันข้างในมันเป็นแมงกันนี่ ปาดดูอ๋อบอกเป็น
หมดกัดหมดกัด
<laughs> หมดการช่างกล้อง <laughs> อะไรยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยโอ้ตายแล้วมา ตำครับ พื้นที่ก็ ตรงมากเลย อันดับแรกครับกระเทียมฮะกระเทียม ฮะแกะครับ เอาเปลือกใส่นี้
อืม
แล้ว เอา <laughs> กระเทียมเอากระเทียมทิ้งเอาเปลือกใส่นี่
อืม อืม
ใส่กระเทียมเข้าไป เข้าไปเอวด้วย อันนี้ซูครับผม
พริกป่นเอ้ยพริกบ่ใส่
ซูฮะ ใจเย็นครับผมช่างกล้องใจเย็นฮะ ไม่ไป พออย่าใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะอร่อย ไม่ใช้แล้วทิ้งครับ พริกครับผม พริกแห้งครับ สังเกตช่างมันไม่ได้ใช้ทิ้งครับ ใส่กี่เม็ดดี1 2 3 3เม็ดกับพอแล้วเนาะ4 5เอาพอละ5 <laughs> เม็ดพอละ5เม็ด เดี๋ยวผมกินเผ็ดไม่ได้ครับ ใส่แหม ผมมีแล้วกัน
ตำกะ
อ๋อตำนะฮะ เอาละเอียดก่อน
เอาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว ปัง ต่ำไปต่ำมาสากหักเลยเดี๋ยวนี้
เวอร์ให้
อ้าวไปอันถัดไปเลย บ่ต้องละเอียดมันก่อนตอนนี้ หรือว่า
ว่าไปมันจะมีแต่กากพริกอะ
หรอ เฮ้ยแมงวันอย่าจับดิเฮ้ย <laughs> มาขั้นตอนถัดไปใส่อะไรบ้างปลาร้าก่อนเนาะ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
กุ้งแห้งกับเอามา
มาต่อ แมงวันตอมเหรอเมื่อกี้
บ่ได้พอ ที่ว่าบ่ได้ตอมเพราะว่าบ่หั่น
ใส่น้ำตาลครับน้ำตาลฮะ น้ำตาลปิ๊บแต่อยู่ในถุง เพื่ออะไรครับ <laughs> ใส่เยอะก่อน
แล้วแต่ นั่นแหละ
ชิบหายละไม่ออก
เอามือกุ้ยออกกะ
ชิบหายแล้วครับไม่ออกครับ มือเอียงอ่ะนี่สากนี่ ที่จะเอาไปตักอย่างเห็นไหม
ตั้งห้าเรา
อ๋อโอเคขั้นตอนถัดไปก็เป็น5นะ ใส่5เนาะใส่5เรา จะอู้เมืองว่าจะอู้ไทย <laughs> ได้หมด
ปลาเล็ด
ฟรีสไตล์ครับ ว้าว my god
โอบโอบ
oh my god
หมดครบกูแล้ว
เป็นตัวเลยอะหมดกะช่างกล้อง <laughs>
ฝนก็ตกป
ใส่ 2ตัวได้ไหม
ล่อยๆได้
ว้ายมีหัวด้วย ว้ายมีหัวด้วย เฮ้ยน่ากลัว มันกินได้ใช่ไหม
ฉีกเลยอ่ะ
ต้องฉีกด้วยเหรอ
บ่ต้องฉีกเดี๋ยวไปฉีกตอนกินกัน
อ๋อ
ปอบ่ต้องเอาน้ำใส่เอาเดี๋ยวเอาน้ำขวด
โอเค
มันสาบมอนเขาไม่ได้ต้ม
อ๋อ มอนคืออย่าง <laughs>
กูเฮียนมาถึงเดียว
โอเค ได้ แต่มีเสียงสร้างกล้องเลยนะครับผมไม่ตัดออกด้วยผมเอาลงละ คลิปมันนี้แบบเรียวๆครับอันนี้ไม่ใช้ละทิ้ง
เอ้ยไอ้มึง
ไม่ได้ทิ้งหรอก เฮ้ยอะไรนะ
มึงเอาน้ำตาลทรายมาอย่ามันใส่น้ำตาลปี๊บเนี่ยเหรอ
เอา พอยังทำอะไรต่อนี่
น้ำปลาน้ำปลา มึงตำเป็นก็นี่ เอ้ยเอาจ้อนห้องอะ
ก็ทำ ครั้งแรกกันยังว่าโอ๊ยบะมีสูตรปังใส่ไปเลยมันใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยเริ่มเฮ้ยพอแล้ว เอาไป
น้ำปลาร้าเป็นน้ำมันเนี่ย
เอา
เขย่าขวดก่อน
เอาแล้วก็บอก
พอ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนเดี๋ยวเค็ม พอ
อันนี้ไม่ใช่ละ
ใส่มะเขือเปราะ
ทิ้ง มะเขือ
ใส่มะนาวไปกีบหนึ่ง
ขอบคุณผู้กำกับด้วยฮะ <laughs> เป็นทั้งช่างกล้องผู้กำกับ
ต่อ
เนี่ย
ยังไม่ต้องใส่หยอกอันนั้นอีกก่อน
โอเค ยอกคืออะไรครับตำเหรอ คนเหรอ เข้าตาได้ไหมเนี่ย มันติดอ่ะมันติดสากอ่ะ ลงไปแล้วมันนึบเลยอะ
หนีบหนีบ
อะไรนะ
เอาโคกหนีบน้ำตาลให้มันใน
นีด <laughs> นีดคืออะไร <laughs> บดเหรอบดเหรอ อุ้ยเละมุน่ะห้าเละ
จางมันยัง
พอแล้ว เสียงแบบ
ใส่เส้นแล้ว
โอเค ใส่ทีละหน่อยเหรอ ลืมใส่ไปอย่างเราลืมใส่อย่างก่อน เออกุ้งแห้งอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
มันตัวใหญ่ล่ำ
ตัว
ดูดิ พอแม่บ่เห็นว่าเป็นกุ้งแห้ง
กูโคตรใหญ่เลย
ใส่แฮมเส้นใส่แฮม ใส่หมดเลย
เฮ้ยลืมล้างมือเนี่ย
เอาจางมันเถอะไปละ
เอาจะเลินแล้วเนี่ย
ความปลอดภัยไม่มี อนามัยไม่ต้องถามถึง
เอ้ยอนามัยมี
เมี่ยง
อยู่ห่างจากนี่5 โล
อ้าว
อนามัยมีอยู่ห่างจากนี่5 กิโล โอ้ยหมดครบ
จอนหล่น จอน
หมดครบ
ใส่มะเขือส้มเหรอโอ้ย
ไม่ไหวแล้วครับอยู่ตรงนี้มดเริ่มมาแล้วอ๋อหลุดเฟรมแล้วนะ
ใส่มะเขือส้มใส่มะเขือส้ม
มะเขือเทศมะเขือเทศน้อย ทำอะไร
บอยไปตำให้มันจะแตก
อ้าวเพิ่งมันแตกกันเนี่ย
แตกมันจะส้มล่ำเนี่ย
ก็ดีแล้วครับกินส้มตำไง
ปอ
พอยัง
พอแล้ว ขึ้นเขาใส่ถาดสีขาว
ใส่ถาดนี้นะ
นั่นถอใส่ถาดท่านนะ
มันเหมือนมันขาดเปรี้ยวก่อน
เออใส่หำน้อยก็ได้
มันเหมือนมันขาดนะ ชอบแบบเปรี้ยวนำนิดนึงอะ เปรี้ยวนำน้ำปลาตามเลย
ไม่ต้องเอาเปียกใส่แล้วมันจะเหม็นเขียวเมื่อกี้ใส่
ละลงท่อ เฮ้ยลงท่อเฮ้ย มันไรแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยครบป่ะ
หมด
โอ้โหแล้วมือเป็นโอ้โหโอ้โห
เอาเลยทอก
เฮ้ย ทอกเลยเหรอ
เท
มาครับได้เวลา กินแล้วฮะ
เอามีดออกอะ
ไปไหนวะน่ะ
มันไปโลหาคนเดียว
<laughs> ทำมีดหายโดนด่าด้วย ขออภัยนะครับเสียงแบบ เอ้าเนี่ย
ใส่ที่หลังใส่ที่หลัง เดี๋ยวมันจะเหี่ยให้หมดอะ ตัวใหญ่อยู่แล้ว
โอ้สุดยอดเลยครับผม ส้มตำถาดฮะ โคกไม่ได้ใช้แล้วทิ้ง
มันแตกอย่างนั้นแล้ว
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยมันแตก
จอนท่านแน่
โอ้น้องรถ
ปอ
<laughs> ได้แล้วครับผม
ใส่กุ้งใส่กุ้ง
โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากอันนี้แนะนำเลยแบบตัวใหญ่จริงๆอ่ะ เราย้ายที่กินไหม
เออ
ไม่ไหวแล้วห้อน
ฮ้อนบอกว่ามดโขป้อม เห็นกุ้งเหรอเห็นกุ้งเหรอ แม่บ่หัน
เอาลงอีกนิดนึงเดี๋ยวได้เต็มจาน เดี๋ยวเอาไปขึ้นทำรูปปกอ่ะโอเคโอเค ได้ละ มาครับได้เวลากินแล้วครับ มีเสียงวิทยุเล็กน้อย โห กุ้งแห้ง <laughs> สุดยอด รสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้ น่าจะไปซื้อไก่ย่างมาก่อนเมื่อกี้ลืม
กึดเอาอะ
ฮะ
กึดเอา
อ๋อนึกถึงนะ จบแล้ว มันขมอย่าง
ขมเปลือกมะนาวกับตัวใส่เปลือกมะนาว
โอ้โหเจริญแล้ว <laughs> อร่อย มีเสียงฟ้าร้องเลย ขออภัยเสียงวิทยุด้วยนะ มันเรียกไม่ได้ ไม่งั้น ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียว อันนี้ถ้าบูทเอมาเนี่ยบูทเสียง <laughs> เสียงวิทยุเข้าเต็มๆเลย เอาบูทไปเลยไม่เป็นไรหรอก อร่อยอ่ะ
อยู่ร้านอาหารเนี่ยมีเสียงเพลง
มีเสียงเพลงคอด้วย เบาๆ เส้นมันเหนียวนี่ ทำไมมันแข็งไม่ให้มันกรอบ
นอกน้ำแข็งนอกน้ำเย็น
อ๋อ ไม่กินยังไงนะ ใส่เป็นตัวเลยนะ
กลางทางคอ
ฉีกเหรอ
อืม
ลองดูลองดู มือละ <laughs> หมดใจละจอนใจมือละ กระถินปากเหม็นแน่เลย อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย ปลาร้าอร่อยจริง มีแมงวันด้วย อร่อยอร่อย พอละ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละกับการทำอาหารนะฮะจะว่าเป็นทำไหมก็ทำแหละทำเองมาเลย กินเองด้วยทำเองกินเองครับ รสชาติก็ พอใช้ได้นะเหลือแค่นี้ เหลือแต่ถาดส้มน้อยนึงอะมีเสียงอ่ะส้มน้อยนึง <laughs> มีเสียงเซลด้วยส้มน้อยนึง <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผม RID HiFi ด้วยคำพูดไหนไม่สุภาพขออภัยคำพูดไหนที่ ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยมีเสียงแทรกเสียงซ้อนเสียงเสียงเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไปครับบ๊ายบายครับไป โอ้ยฟาดหน้าเราให้ตาย ฟาดหน้าเราเก่าเลย มันบอกออกอะ นี่เดี๋ยว เส้นมันบอกออกเส้นบอกออก เลย เอาตากเปล่าหรือว่าเอา
ตามมานี่ก่อน
เป็นมด ตานี่ก็ได้